สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MONOMAX ก็ได้อัปเดตซีรีส์ใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็มีมินิซีรีส์ที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องผูกชะตารักข้ามมิติ ซึ่งก็จะเริ่มออนแอร์ให้ได้รับชมกันเป็นตอนแรกในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ แฟนๆซีรีส์จีนท่านใดที่เป็นสายมินิซีรีส์ก็รอรับชมกันได้เลยซีรีส์ผูกชะตารักข้ามมิติหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Present is Present ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อคุณวิ่งผ่านไปสู่กาลเวลาและอวกาศบนเว็บไซต์ฉีเตียนของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าเฉินโฉฟู่เม่ยซีรีส์ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีดราม่ารักโรแมนติกนำแสดงโดยนางเอกสาวถูปิงรับบทเป็นหยวนเซี่ยเลขาสาวสวยส่วนพระเอกก็จะเป็นฝานจื้อซินรับบทเป็นเว่ยจือซีประธานบริษัทจอมเสเพล ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณ หวงหยวนต้านะซึ่งเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆเช่นอิทธิฤทธิ์คนอัจฉริยะในปี 2016 หนุ่มสิ้นกับสาวซ้ำในปี 2021 และเผลอใจรักยายปลาคาร์ฟในปี 2022 เป็นต้นซีรีส์ผูกชะตารักข้ามมิติก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 16 ตอนจบและจะออนแอร์ให้ได้รับชมกันเป็นตอนแรกแบบภาคไทยนะในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ผูกชะตารักข้ามมิติหรือ Present is Present ก็จะเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงสาวออฟฟิศที่ชื่อว่าหยวนเซี่ยก็รับบทโดยถูปิงซึ่งเธอก็ได้เข้ามาทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีแห่งหนึ่งและก็ได้ตำแหน่งเป็นเลขาของประธานบริษัทซึ่งประธานก็ชื่อว่าเว่ยจือซีก็รับบทโดยฝานจื้อซินนะ เว่ยจือซีนั้นก็เข้ามารับตำแหน่งประธานเนื่องจากว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตเมื่อ 6 ปีก่อนซึ่งภาพลักษณ์ของเขานั้นก็มักถูกมองว่าเป็นเพลย์บอยและก็ไม่เอาถ่านซ้ำตัวรองประธานบริษัทเนี่ยยังตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาเพราะว่าหวังที่จะยึดกิจการของพ่อเขาแต่ด้วยความช่วยเหลือของหยวนเซี่ยเลขาคนเก่งก็ทำให้เว่ยจือซีเนี่ยสามารถเอาตัวรอดมาได้แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ยอมลามือเริ่มลงมือในทางลับแล้วก็มุ่งหวังจะเอาชีวิตเว่ยจือซีเว่ยจือซีที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับหยวนเซี่ยก็เริ่มมีใจให้กับหยวนเซี่ยเขาก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอและก็ตัดสินใจที่จะตัดเธอออกจากวงกรที่สุ่มเสี่ยงอันตรายแห่งนี้เขาจึงไล่เธอออกจากงานด้านหยวนเซี่ยนั้นที่ผ่านมาทุ่มเทให้กับงานอย่างหนักทำให้ร่างกายก็อ่อนแออยู่แล้วเมื่อถูกไล่ออกจากงานทำให้เกิดความเสียใจและคิดมากระหว่างที่กำลังจะเดินออกจากที่ทำงานทำให้เธอเป็นลมล้มลงหมดสติและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าโชคร้ายของเธอยังไม่หยุดแค่นั้นหมอยังตรวจพบว่าเธอเป็นโรคมะเร็งที่ตับอ่อน และทำให้หยวนเซี่ยนั้นตกอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง แต่แล้วอยู่ๆก็มีโทรศัพท์ลึกลับสายหนึ่งโทรเข้ามาหาเธอ และบอกว่าให้เธอเนี่ยเกาะติดอยู่กับเว่ยจือซีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือวันเวลาของโทรศัพท์กลับพบว่าเป็นเวลาที่โทรมาเข้านั้น อยู่ในอนาคตอีกหลายปี และปลายเสียงนั้นกลับเป็นเสียงของเว่ยจือซี เรื่องราวนี้เป็นอะไรกันแน่ เว่ยจือซีจะรอดพ้นจากอันตรายรอบด้านได้อย่างไร โรคร้ายของหยวนเซี่ยจะรักษาหายหรือไม่ และความรักของคนทั้งสองจะมีบทสรุปเช่นไร ก็ไปติดตามชมกันต่อได้ในซีรีส์ผูกชะตารักข้ามมิติ หรือ Present is Present ในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้บนช่องทาง MONOMAX โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ผูกชะตารักข้ามมิติ หรือ Present is Present พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมและชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้ได้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ